สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโทนี่และโอโทนี่โนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับทาง FIFA Online Server เกาหลีนะครับ ได้ปล่อยแพ็คพิเศษนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรม Climax นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า One Day One Sale นะครับ ก็คือเขาจะเอาสินค้าพิเศษเนี่ยออกมาในราคาพิเศษนะครับ ออกมาให้เราซื้อเนี่ยในราคาที่ถูกมาก แล้วก็มีแค่วันเดียวนะครับ ก็คือต้องซื้อภายใน 1 วันเท่านั้นนะครับ และวันถัดไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้ากิจกรรมก่อนนะครับ กิจกรรม One Day One Sale นะครับของ FIFA Server เกาหลีนะครับ นี่ครับ โอเค One Day One Sale นะครับสำหรับ One Day One Sale สำหรับประจำวันที่ 13 เดือน 8 นะครับ ก็คือ 20,000 cash ได้กุญแจสีทองนะครับจำนวน 50 อันนะครับ แล้วก็ 5,000 cash ได้กุญแจสีเงินนะครับสำหรับปี World Class 2014 นะครับ อีก 50 อันนะครับ วันนี้ก็จะมาใช้ทั้งหมด 30,000 cash นะครับ ก็คือจะซื้อกุญแจเงิน 100 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะซื้อกุญแจทอง 50 ชิ้นนะครับ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยครับ จัดกุญแจทองก่อน 50 ชิ้น อีก 50 ชิ้น 100 ชิ้นครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็กุญแจทองอีก 50 ชิ้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ID นี้นะครับไม่ใช่ ID ของผมนะครับ ก็เป็น ID ของพี่บอมนะครับ ของพี่บอม พี่บอมก็บอกว่าจัดเลยน้อง จัดเลยน้อง พี่ไม่หวังมาก พี่เอา100 ล้าน โอเคครับ อันนี้ 100 ชิ้น 50 ชิ้นนะครับ ไปซื้อกล่องกันนี่ครับ ราคาปกติมัน 24,900 cash ครับ ได้แค่ 20 ชิ้นนะครับ แต่วันนี้ครับ วันเดียวเท่านั้นนะครับ 20,000 cash ได้ถึง 50 ชิ้นนะครับ กุญแจทองนะครับ หากล่องไม่เจอ กล่องเงินอยู่นี่ <laughs> โอเค 50อ๋อผมเห็นกล่องทองแล้ว สายตาไม่ดี อีก 50 เปิดกันยาวๆนะ วันนี้เปิดกันยาวๆ โอเคครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มที่กล่องเงินก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับ โอเค ดีที่สุดสำหรับกล่องเงินก็คงเป็น เงิน 20M นะ เพราะว่ามันคงไม่ต้องลุ้นอะไรกันเลย เซิร์ฟก่อนแล้วนะครับ 1 กล่อง 1 กล่อง 1 กล่องครับ 1 กล่อง ดูก่อนว่าดวงมาหรือยัง EXP level 8 อีกกล่อง อีกกล่อง เรียกดวงก่อน เรียกดวง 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 ปรับ <laughs> EXP level 6 ไล่ก่อน ไล่ดวง ไล่ดวง สัก 5 กล่อง สัก 5 กล่องแล้วค่อยรัว กล่องที่ 3 โอ้โห ถ้าเกิดกล่องที่ 5 ผ่านไป 5 กล่องยังเป็น EXP อยู่นะครับ เราจะตัดกลับไปแล้วค่อยกดใหม่นะครับ ก็คือจะออกไปก่อน โอ้โห หนักครับ หนัก หนักมาก ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ยังไม่เห็นอะไรเลยครับ โอ้โห ตาย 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 เอาใหม่ครับ รอบนี้ครับ ดูทรงแล้วกดทีละกล่องถ้าจะไม่รุ่งครับ กดรัวไปเลยครับ ไปครับ นั่งลุ้นกันยาวๆครับ โอเค 95 กล่องนะครับ ยังไม่พ้น EXP นะครับ กับ Simulation นะครับ อ้าว โห top 50 ครับ top 50 top 50 เห็นหรือไม่ top 50 เห็นหรือไม่ top 50 เห็นหรือไม่ โห นี่ถ้าเป็นกล่องทองนะครับ กล่องทอง ก็คือได้บวก 5 ไปแล้ว นะครับ top 50 นะครับ top 50 อยากได้ 20 ล้านนะ ขอ 20 ล้านสักใบ 2 ใบไม่ได้หรอ top 50 มาอีกก็ได้ top 50 มาอีก โห top 300 ออกรัวๆครับ top 300 ออกรัวๆครับ top 50 top 50 มาอีกแล้ว โอ้โห top 50 มาขนาดนี้ เอา 20M มาซะหน่อยสิ 20M อ่ะ 20M อ่ะ จะไม่มาเลยเหรอ 100 กล่องเลยนะ โอเคครับ 20 กล่องผ่านไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้ top 50 มาแล้ว 2 ใบนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้มันรัว top 300 ไปประมาณ 4 ใบนะครับ ตอนนี้การ์ดก็คือ ได้ top 300 มา 4 ใบแล้วนะครับ แล้วก็ top 50 อีก 2 ใบนะครับ ที่เหลือก็เป็น EXP นะครับ กะว่าคือนักเตะเวล 20 แน่นอนนะครับ ทุกตัวทั้งทีมนะครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ละอันขยะชัดๆครับ EXP นี่ไม่ค่อยจะได้ใช้ เซิร์ฟเกาหลีแจก EXP เยอะอยู่แล้วนะครับ เฉพาะที่ได้ EXP level 20 เนี่ยก็ประมาณ 8-9 ใบแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาแค่เดือนกว่าๆ2เดือนนะครับ ส่วนโอน EXP 100% ก็มาอีก 7-8 ใบนะครับ ซึ่งถือว่าแจก EXP ได้เยอะนะครับ เซิร์ฟนี้แจก EXP เยอะเยอะมาก กล่องนี้ก็เปิดได้ EXP เยอะเช่นกันนะครับ ไม่ต่างจากของแจก ผ่านไป 60 กว่าใบนะครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ จริงๆ กล่องเงินมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเผื่อคนสงสัยนะครับว่า 3,000 cash นี่ เอ้ยไม่ใช่ 3,000 cash 30,000 cash นี่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ 30,000 cash แล้วก็กล่องเงินเนี่ย 50 กล่องเท่ากับ 5,000 cash ก็คือลองเฉลี่ยดูนะครับว่าเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 150 บาทนะครับ 100 กล่องก็น่าจะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคิดเป็นเงินประมาณ 300 บาทไทยนั้นจะได้คุ้มแค่ไหนนะครับ ผ่านไป 70 กล่องแล้วครับ ยังนิ่งครับ กล่องเงินนี่เหมือนซื้อมาเพื่อเอาความซวยออกไปก่อนนะครับ ของจริงจะอยู่ที่กล่องทองนะครับ 50 กล่อง โอเคครับ 5 กล่องสุดท้ายครับ หมดไปเรียบร้อยครับ 95 กล่อง ก็ได้แค่ top 50 มานะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ แค่ 2 ใบนะครับ ก็คือช่วงแรกๆที่เปิดก็คือใบที่ 2 จาก 95 แล้วก็มาใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้แค่ 2 ใบนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าได้มาเท่าไหร่ ได้ 200,000 มาแค่ 8 ใบนะครับ 40,000 มา 22 ใบนะครับ ส่วน EXP level 6 ได้มา 19 ใบ EXP level 8 ได้มา 24 ใบนะครับ ไม่รู้จะให้เยอะไปไหนนะครับตั๋วเปลี่ยนทีมได้มา 2 ใบนะครับ แล้วก็ไปดูการ์ดกันครับ ได้ top 300 มา 13 ใบนะครับ แล้วก็ได้ top 50 มา 2 ใบครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูไคลแม็กของจริงนะครับ ก็คือ กล่องทองนะครับ กล่องทอง โอเคครับ ไปครับ ทดสอบดวงไปก่อนครับ 1 กล่อง 100M ครับ 100M 100M 1,200,000 โอเคครับ ถือว่ามาได้ไม่น่าเกลียดนะครับ มาได้ไม่น่าเกลียดครับ 250,000ครับ เริ่มน่าเกลียดแล้วครับ อ่ะ อีกกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง top 10ก็ได้มา EXP มาอีกแล้วครับ ไม่อยากได้ครับ รัวไปเลยครับ 100M จะออกไหมนะครับ เดิมพัน50กล่องนะครับ เดิมพัน50กล่อง 250,000สำหรับกล่องทองนี่ก็ดูกันยาวๆนะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆออกมาสัมผัสโลกบ้างไหม top 200นะครับ มีอะไรออกมาให้ได้ชมกันบ้างนะครับ EXP กับไอพวก match reward อะไรพวกนี้ไม่เอานะครับ เยอะเหลือเกินนะครับ เอาไปใช้ไม่หมด Simulation เนี่ยเอาการนักเตะมาครับ top 10 top 30จะไม่ออกเลยเหรอ 100M อะฮะ 100M 100M ไม่เอา 1.25M เอา 100M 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 ได้ไหม 100M ผ่านไป10กว่ากล่องนะครับ ก็ยังไม่เป็นผู้เป็นคนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถึงกล่องที่15เราจะพักมันไว้ก่อนนะครับ ดูจากทรง แต่ตอนนี้ยังได้การนักเตะรัวๆอยู่นะครับ ได้การนักเตะรัวๆอยู่ top 10 stop ไว้ก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยว stop ไว้ก่อน16ใบที่16นะครับ เหลืออีก34ครับ34กล่อง ดูมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปกดเริ่มใหม่ อีก34กล่อง เซิร์ฟไปก่อนนะครับ1กล่อง โอ้โห EXP ตาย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  EXP level 8นะครับ ขยะมาก กล่องเงินก็ได้ EXP level 8กล่องทอง โอ้ย ก็ได้ EXP level 8แย่ละ อ้าว top 30ครับ top 30โอเคครับ มาให้ได้ชื่นใจครับ รัวไปเลยครับ แต่ได้มาแค่อันเดียวก็ยังไม่คุ้มนะครับ top ส่ง top 10ไม่มาเลยนั่นเนี่ยครับ simulation มาแล้วครับ จำลองลีก ประเทศไทยเรียกจำลองลีกครับ ก็มีแค่ top 30นะครับ อันอื่นที่ออกมาก็ยังขยะนะครับ top 100 100M ไม่ออกนะครับ มันยังไม่ออกมานะครับ ออกยากมาก เปอร์เซ็นต์ที่การ์ด 100M จะออกนะครับ เกาหลีก็เคยเปิดเผยมาแล้วนะครับ มีให้ดูอยู่นะครับว่ากล่องไหนเปอร์เซ็นต์ออกอะไรเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่า 100M จะเปอร์เซ็นต์ออก 0.9% หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิด 0.9% 0.9% อ้าว top 30 มาอีกแล้วครับ 0.9% จาก 100% นะครับ ยังไม่ถึง 1% นะครับ ต้องดวงดีแค่ไหนอะถึงจะได้ 100M และขนาดเซิร์ฟเกาหลียัง 0.9% เซิร์ฟไทยออกยากหนักกว่าอีก จะไม่เหลือ 0.1% เลยหรือ top 30 ออกมา 2 ใบนะครับ ก็ยังไม่พอใจนะครับ ยังดูเหมือนไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับ มันได้แต่ขยะแบบ EXP เอามาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เอาการ์ด 250,000 มายังจะดีสักกว่านะครับ อ้าว top 30 มา 3 ใบแล้วครับ ป๊อกบาร์แล้วกันครับ EXP นี่ขยะจริงๆนะครับ 100M ไม่ออกเลยนะครับ 100M รู้ไหมว่าพี่เฝ้ารอ 100M มานานแค่ไหน 100M จะไม่ออกให้พี่ได้เชยชมสักนิดเลยได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ 100M เอาครับ กล่องที่ 19 100M มาแน่ ปรับ 250,000 เก็บไปเรื่อยๆครับ 250,000 อีกไม่กี่ใบก็ถึง 100M 250,000 10 ใบยังได้ 2,500,000 250,000 100 ใบ ได้ 25 ล้าน ต้อง 250,000 กี่ใบ ถึงจะได้ 100 ล้าน ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ บอกเลยว่าก็มีแค่ท็อป 33 ใบนะครับ ที่น่าสนใจ คือได้การนักเตะมาเนี่ย เราก็ยังไม่สามารถคำนวณได้นะครับ ว่าจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง เพราะว่าเราก็ต้องไปลุ้นกันตอนเปิดนักเตะอีกทีนะครับ แล้วก็ภาษีก็แพงนะครับ ช่วงนี้ ราคานักเตะก็เริ่มตกนะครับ เพราะกิจกรรมมัน อ๋อ ท็อป 30 ออกมาอีกใบแล้วครับ เพราะตอนนี้กิจกรรมเกาหลีคือเยอะมากนะครับ แบบโหยทำกันไม่หวั่นไม่ไหวครับ แล้วแจกทีนี้แบบ คือผมสามารถมีเงิน 30 ไม่ใช่ 30 20M ได้ภายใน 3 วันนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อ 3 วันที่แล้ว เอาไปตีบวกครับ เจ๊งไป 50M ถามว่ามีเงิน 20M ทำไมเจ๊ง 50M พี่ ตีแตกไงครับ มูลค่าทีมหาย หายไปเยอะ จะหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าเปิดตอนก่อนเปิด โอ้ top 10ครับ top 10 top 10มาครับ top 10มา เมื่อกี้ตอนเปิดรู้สึกจะ 33 กล่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิด 33 กล่อง นี่ก็ 3 กล่องสุดท้ายละ โอเค 2 กล่องสุดท้ายครับ มาลุ้นกัน top 10 ยังออกมานิดให้ได้เห็นนะครับ โอเค กล่องสุดท้ายแล้ว 100M จะไม่ออกจริงๆเหรอครับ นี่พูดกันดีๆแล้วนะ 250,000 เหมือนเดิม พูดถึง 100M ทีไร 250,000 มาทุกทีครับ โอเคครับ ไปดูกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ได้การ์ดล้านห้าละไม่ใช่ล้านห้า 1,250,000นะครับ ก็คือ 2 ใบได้2 ล้านห้า นี่ก็ได้ประมาณ 6M นะครับ 6M หน่อยๆนะครับ 6M หน่อยๆ แล้วก็อันนี้การ์ด 250,000 การ์ด 250,000 4 ใบได้ 1M นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ 200,000M เอ้ย 200,000M 2M ครับ 200,000M เยอะไป อันนี้ 1.6M นะครับ เงินรวมกันน่าจะได้ประมาณเกือบเกือบ 10M นะครับ เกือบเกือบ 10M 6 7 8 9 แล้วก็ 40,000 นี่ก็น่าจะได้ประมาณ 10M หน่อยๆนะครับ 10M หน่อยๆ โอเค ไปดูการ์ดกันครับ การ์ดได้ top 300 มา 13 ใบ top 200 มา 11 ใบนะครับ top 100 อีก 6 top 52 นะครับ จากกล่องเงิน แล้วก็ top 34 ใบนะครับ ที่เปิดกันมาเมื่อกี้ แล้วก็ top 10 ครับมาใบสุดท้ายนะครับ ก่อนไม่ใช่ใบสุดท้ายก่อนสุดท้ายนะครับ นิดๆหน่อยๆ โอเคครับ เราจะมาดูที่ top 300 กันก่อน โอเค ไปดูนี่ครับ EXP 31 ชิ้นนะครับ ขยะล้วนๆนะครับ ไปลุยเลยครับ top 300 บอกตรงๆว่า top 300 เนี่ยไม่ได้หวังอะไรมาก เหมือนกับว่าเป็นตัวเรียกแขกนะครับ ตัวเรียกแขก โอเค เราจะมาเปิดกันทีละใบก่อนนะครับ ไปครับ ใบแรก โอ้580,000สำหรับ top 300 ถือว่าโอเคนะครับเดียโก้คอสตานะครับ160,000 160,000เริ่มไม่โอเคแล้วครับนาตาซิสนะครับ นาตาซิสโคร็อกชินี่ครับสำหรับ top 300 ราคานี้ถือว่าไม่เลวนี่เลวแล้วครับโซดาโด 401,000โอเคไปครับรวยอีก8ใบ 340,000โจฮาร์ทครับ แสงจะมาไหม130,000ทีโอวอลคอต120,000หนักลงไปเรื่อยๆครับมิลาลาส น่าจะโอกาซากิ ไม่รู้จักครับอ้าวแสงมาเฉยเลยครับแดเนียลสเตอร์ริด ติโมกูตัว โอเคครับ top 300นะครับมีแสง อย่างน้อยก็ยังมีแสงนะครับ top 300ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปไปดู top 200กันครับ มันจะได้ลุ้นก็ตอนไปที่ top 100เนี่ยครับจะเริ่มได้ลุ้นแล้ว top 200นี่ก็ยังลุ้นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ลุ้นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เรียกแขกก่อนครับอ้าวสเตอร์ริดมาอีกแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับพี่บอมตีบวกแน่ ไปครับถือว่าเปิดได้ดีอ้าว ไม่ได้ทำทีม ลิเวอร์พูล full team นะครับ แมนยูบอกงั้นผมมาให้ ยูเว่ก็มาครับ ลิสไตเนอร์ครับ อาเบติ สเตอร์ริด รักกันมากหรือไงมาบ่อยขนาดนี้โทนี่โครส วันซองกอมปานี มาโกสลอย ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ top 200ถือว่ามาดีนะครับ ถือว่ามาดีมากนะครับ แต่แดเนียลสเตอร์ริดไม่รู้จะมาทำไมนักหนานะครับรักกันมาก3ตัวนะครับ โทนี่โครส2.3 ล้านนะครับแล้วก็ปิดด้วยมาโกสร้อย3ล้านนะครับมาโกสร้อย นี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ย ไม่ต้องหาครับขี้เกียจหาถือว่าไม่เลวนะครับ top 300กับ top 200ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับโอเคครับ จากประสบการณ์ที่ลองกดมาเมื่อกี้นะครับ เรารู้สึกว่ากดรัวจะได้ดีกว่านะครับ ไปครับ 404,000ครับ มาต้ากดรัวเลยครับ 301,000 360,000ตาย เชียรินี่ มาแล้วครับฮาเมส เซอร์จิโอรามอส ฮาเมส3.4 ล้านนะครับฮาเมส ตอนนี้ฮาเมสราคาตกนะครับเดี๋ยวราคาจะขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้ ไปอยู่ในจิ๊กซอว์นะครับ ฮาเมส top 52ใบนะครับ ไปลุ้นกันครับว่าวันนี้พอบ็อกบาจะออกมาไหมนะครับ พอบ็อกบาจะออกมาไหมครับใบแรกครับ2 3ไปครับ โอ้โห จอร์ดี้อัลบ้า ไปครับ พอบ็อกบา โหหนักครับหนักอาเยอร์เบน อาเยอร์เบนครับโอ้ top 50นี่ ไม่ได้แย่นะครับแต่เลวเลยครับ top 50นี่ไม่ได้แย่แต่เลวเลยครับ top 200กับ top 300ยังได้ตัวแพงกว่าอีก ไปครับ top 30 4.2 ล้านครับเลียวเนลแมสซี่ โอเคครับโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9อันดับ9ครับไปครับพอบ็อกบา ไมโอนอยเออร์ครับอันดับ8ครับไล่เข้ามาแล้วครับอันนี้อันดับ9นี่อันดับ8ครับ ไปอีกครับ โอ้โหตกลงไปอันดับสุดท้ายของ30เลยเปล่าวะเนี่ย ดาวิดอาราบ้านะครับอาราบ้านี่ครับเกือบสุดท้ายนะครับ2.3 ล้านโทนี่โครสมา2ตัวครับ ไม่พอบ็อกบาไม่ออกครับพอบ็อกบา น่าจะออก top 10เนี่ยแหละครับ top 10พอบ็อกบา แมทฮุมเมล อันดับที่1 2 3 4 5 6ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเคก็คือเดี๋ยว เรามาคำนวณกันดีกว่านะครับคำนวณเป็นตัวเลขที่ลงตัวเลย ว่าวันนี้ได้มา คุ้มไหมนะครับหรือว่าเจ๊งนะครับ เจ๋งหรือเจ๊งนะครับมาดูกันครับ โอเค 208,000 ใบนะครับ1 ล้านนะครับ1.6 ล้าน 1.6 ล้านแล้วก็ 250,000อีก8ใบนะครับ4ใบเท่ากับ1ล้านนี่ก็เท่ากับ2ล้านนะครับ2ล้าน 1.6 ล้านบวก2ล้านนะครับบวกกับ บวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ5ล้าน5 ล้าน 4ก็เป็น6ล้าน6,250,000นะครับ6,250,000โอเคแล้วก็มาบวก8 8 40,000 40,000คูณ22นะครับ 40,000คูณ22 880,000นะครับ 880,000บวกกับ 880,000โอเคบวกกับ 880,000เมื่อกี้9ล้านนะครับ9,850,000บวกกับ 880,000นะครับ 9,850,000บวกกับ 880,000นะครับ จะได้เงินมาทั้งหมด 10M นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวมาดูนักเตะกันนะครับ มาดูนักเตะกันนะครับ มาดูนักเตะนะครับ นักเตะคือพอบ็อกบาก็ไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็นักเตะ WC มันราคา drop อยู่นะครับ เพราะว่ามีนักเตะ 14T เข้ามาใหม่ เพราะว่าเกาหลีอัปเดตนักเตะใหม่นะครับ เป็นนักเตะ 14T นะครับ โอ้โห มาดีมากครับ แบบ พอบ็อกบา status 83 นะครับ ราคาพอบ็อกบา WC ตกเลยนะครับ โอเค มาดูตัวแรกนะครับ เลีโอเนล เมสซี่ครับ 4 ล้าน 2นะครับ แล้วก็บวก ฮาเมสนะครับ 3 ล้าน 5แล้วก็บวกกับ ล็อบเบนนะครับ 900,000นะครับ 900,000แล้วก็บวกกับนอยเออร์นะครับ 4 ล้าน 8นะครับ แล้วก็บวกกับแมตต์ฮุมเมล 5 ล้าน 9แล้วก็บวกกับ โทนี่โครส2ตัวนะครับ 4.6M นะครับ 4 ล้าน 6แล้วก็บวกกับ 900,000 เซร์จิโอ รามอสนะครับ แล้วก็ บวกกับอีก 3 ล้าน บวกกับอีก 3M โอเค แล้วก็ 3M นะครับ 3 3 3 2 3M นะครับ 3.9 นะครับ ให้ไป3 ล้าน 9นะครับ บวก3 ล้าน 9ได้มาคร่าวๆที่ 42M นะครับ 42M ถามว่าเจ๊งไหม ถ้า เทียบกับว่ามันลดราคาอยู่นะครับ ถ้ามันลดราคาอยู่เนี่ย ก็ถือว่าไม่เจ๊งนะครับ แต่ถามว่าเจ๋งไหมก็ไม่ได้เจ๋งนะครับ คือไม่ได้ได้กำไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจ๊งนะครับ แล้วก็ เป็นเพราะมันลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ถึงไม่เจ๊งนะครับ ถ้าเกิดซื้อราคาเต็มเนี่ย เจ๊งแบบ สุดๆนะครับ เจ๊งสุดๆเลยครับ ยังมีข้างล่างอีกนะครับ ข้างล่างก็มีอาราบ้านะครับ 1M ประมาณนี้นะครับ อ๋อมีข้างล่างลงมาอีกด้วยนะครับ จอร์ดี้อัลบ้านะครับ อยู่ที่ประมาณ 45M อะครับ รวมทั้งหมดละ ผมเลื่อนลงมาดูเนี่ย รวมทั้งหมดละ ประมาณ 45-46M นะครับ ถ้าขายแล้วหักภาษีเนี่ย ก็น่าจะเหลือไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนะครับ รีวิว แพ็ค ลดราคานะครับ หรือว่าแพ็คพิเศษนะครับ One Day One Sale ของทาง FIFA Online 3 เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe channel ติดตามหรือ subscribe channel ด้วยนะครับผม ที่สำคัญคือถ้าชอบวิดีโอให้กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับผม